ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เราจะพูดถึงคุณสมบัติ aspect-ratio และการออกแบบที่ตอบสนอง เราแนะนำเทคนิคการออกแบบที่ตอบสนองโดยใช้คุณสมบัติ aspect-ratio การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น คุณสมบัติ aspect-ratio ใช้ในการกำหนดอัตราส่วนระหว่างความกว้างต่อความสูง aspect-ratio ขององค์ประกอบ สิ่งนี้มีประโยชน์เมื่อคุณต้องการแสดงองค์ประกอบที่มีสัดส่วนคงที่ โดยเฉพาะสำหรับเนื้อหาสื่อเช่น รูปภาพหรือวิดีโอหรือในการออกแบบที่ตอบสนองได้ ไวยากรณ์พื้นฐานของ aspect-ratio มีดังนี้ Ratio กำหนดอัตราส่วนความกว้างต่อความสูง อัตราส่วนเขียนในรูปแบบ ความกว้าง ความสูง หรือแสดงด้วยตัวเลขเดียวสำหรับอัตราส่วนความกว้างต่อความสูง นี่คือหน้าตาขององค์ประกอบเมื่อใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ในกรณีนี้องค์ประกอบที่มีคลาส Square จะถูกกำหนดให้มีความกว้างและความสูงเท่ากันเสมอ แสดงผลเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่คือหน้าตาขององค์ประกอบเมื่อใช้อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ซึ่งมักใช้กับวิดีโอหรือรูปภาพแบบจอกว้าง ในกรณีนี้องค์ประกอบที่มีคลาส Widescreen จะปรับความสูงโดยอัตโนมัติตามความกว้างในขณะที่รักษาอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นี่คือหน้าตาขององค์ประกอบเมื่อระบุอัตราส่วนด้วยตัวเลขเดียว ในที่นี้ตัวเลข สอง แสดงถึงอัตราส่วน เศษสองส่วนหนึ่ง ซึ่งทำให้ความกว้างขององค์ประกอบเป็นสองเท่าของความสูง คุณสมบัติ aspect-ratio มีข้อดีดังต่อไปนี้ การออกแบบที่ปรับเปลี่ยนได้ตามอุปกรณ์ Responsive Design องค์ประกอบสามารถปรับขนาดโดยอัตโนมัติและยังคงรักษาอัตราส่วนขนาดเดิมได้เมื่อแสดงผลบนอุปกรณ์หรือหน้าต่างขนาดต่างๆ การใช้งานที่ง่าย เพื่อรักษาอัตราส่วนที่เจาะจงในอดีตนิยมใช้วิธีดั้งเดิมเช่น การใช้ padding แต่ด้วย aspect-ratio สามารถกำหนดได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่นเครื่องเล่นวิดีโออย่าง YouTube มักจะแสดงผลด้วยอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า เพื่อรักษาอัตราส่วนนี้สามารถใช้คุณสมบัติ aspect-ratio เพื่อสร้างคอนเทนเนอร์วิดีโอที่ตอบสนองได้อย่างง่ายดาย สิ่งนี้ช่วยให้วิดีโอรักษาอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ได้บนทุกอุปกรณ์ aspect-ratio เป็นคุณสมบัติที่กำหนดอัตราส่วนความกว้างต่อความสูงขององค์ประกอบ การกำหนดอัตราส่วนช่วยให้สามารถนำการออกแบบที่ตอบสนองมาใช้งานได้อย่างง่ายดาย เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากสำหรับองค์ประกอบที่ต้องรักษาอัตราส่วนภาพที่เฉพาะเจาะจง เช่นรูปภาพวิดีโอและรูปแบบการ์ด เมื่อเปรียบเทียบกับเทคนิค CSS ที่ซับซ้อนแบบดั้งเดิม aspect-ratio มีความเรียบง่ายและใช้งานได้อย่างเข้าใจง่าย คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม ยู อาร์ แอล ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ขอบคุณที่รับชม กดติดตามช่องและตรวจสอบวิดีโอใหม่ของเรา